ทหารกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 นะครับลงพื้นที่มอบผ้าห่มและไม้เท้าให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านวังใหม่ตำบลวังสวาบอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น ซึ่งภายใต้คอนเซปต์นะครับเราจะดูแลและเป็นที่พึ่งพาของประชาชนในทุกโอกาสครับ พันโทสงบสุรินราชผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 นำชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ออกปฏิบัติภารกิจเชิงรุกโดยการเดินเท้าเข้ามอบผ้าห่มกันหนาวและไม้เท้าให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่บ้านวังใหม่ตำบลวังสวาบอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพอากาศหนาวเย็นและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชนบทห่างไกลโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงต่อสุขภาพจากอากาศหนาวเย็น การมอบผ้าห่มกันหนาวและไม้เท้าในครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างความอบอุ่นและสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้สูงอายุที่อยู่อาศัยในพื้นที่ที่การช่วยเหลือนะครับเข้าถึงได้ยากลำบากครับ
นอกจากนี้ครับชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนครับยังได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพการใช้ชีวิตของประชาชน และให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในช่วงฤดูหนาวครับรวมถึงการช่วยเสริมสร้างความเข้มแข็งในชุมชน ด้วยการให้ความรู้เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ แล้วก็การป้องกันภัยจากโรคภัยที่อาจเกิดขึ้นในช่วงสภาพอากาศหนาวแบบนี้ด้วยครับ